Una danza que yo no conozco, pero como quiera quiero bailarla. Caminar en la arena por la
โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนะครับ DaimyoTon คลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดการ์ด Ultimate TOTY 110 บวกนะครับ ผมเพิ่งได้นะเพราะว่าผมเตะไม่ชนะสักทีนะครับ ก็การ์ดนี้นะครับนี่ครับ Ultimate OTOTY นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเรียกกันว่าการ์ดฮาคิมี่นะครับ เห็นใครช่องอื่นนะครับ เปิดได้แต่ฮาคิมี่นะครับ โอเค คลิปนี้ครับผมจะมาเปิดยังไงก็ได้นะครับ ไม่ให้ได้ฮาคิมี่นะครับ โอเค สูตรผมนะครับ สูตรผมก็มีอยู่ว่านะครับ ให้เราติ๊กฮาคิมี่หนึ่งครั้ง แล้วก็ติ๊กที่ตัวเราอยากได้หนึ่งครั้งนะครับ โอ้โหคลิป สูตรนี้ใช้ได้แน่นอนครับ พูดไปเรื่อยนะครับ โอเค เราติ๊กฮาคิมี่หนึ่งครั้ง แล้วก็ติ๊กเดอะบอยหนึ่งครั้งนะครับ โอเค แล้วก็กดรับไปเลย โอเค มา ด้วยพลังผลมือท่องมือท่องของจานไว้ แล้วก็ปานอัศนีของเอ็นเจอะไรล่ะ ปานอัศนีของเซนเอ็นซือโอ้ย อะไรวะ ปานอัศนีของเซนอีซือทำให้ผมเปิดตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ฮาคิมี่หนึ่ง สองสามกดไป มา มา เบเยี่ยมเด ฮาคิมิโอ้โห เต็มตลาดแล้วมั้งนะครับโอ้ เกลือไปนะครับ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับผมก็คงต้องลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ